เด็กหนุ่มคนนี้ตายไปแล้วตั้งสิบสองปีแต่จู่ๆเขาก็ฟื้นขึ้นมาบนดาดฟ้าของโรงเรียนเขารู้สึกเหมือนตัวเองแค่เผลอหลับไปพอรู้ว่าคาบเรียนกำลังจะเริ่มเขาก็รีบวิ่งสับตีนแต่กลับเข้าห้องเรียนแต่เมื่อถึงห้องเขากลับไม่รู้จักใครในห้องนั้นเลยจากนั้นครูก็เดินเข้ามาครูแปลกใจที่เห็นนักเรียนที่ไม่คุ้นตาแถมเขายังใส่ชุดนักเรียนรุ่นเก่าจากเมื่อสิบสองปีก่อนครูถามเขาว่ากำลังเล่นตลกอะไรอยู่เด็กหนุ่มที่สับสนรีบวิ่งหนีออกจากห้องเมื่อออกมาหน้าโรงเรียนเขาก็เห็นปีบนป้ายเป็นปีสองพันสิบเจ็ดทั้งที่มันควรจะเป็นปีสองพันห้าเขาเริ่มรู้สึกเป็นห่วงครอบครัวขึ้นมาจึงรีบวิ่งกลับบ้านเมื่อเปิดประตูบ้านเข้าไปเขาก็ไม่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบที่หวังไว้มีแค่โต๊ะเปล่าๆกับสภาพบ้านที่ไม่คุ้นตาเขาสับสนมากจึงพยายามหาคนมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เจอเจ้าของบ้านแต่เจ้าของบ้านกลับเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นขโมยเขาพยายามอธิบายแต่เจ้าของบ้านก็ไม่ยอมฟังและขู่จะโทรแจ้งตำรวจด้วยความตกใจเขาจึงผลักเจ้าของบ้านออกไปเบาๆแต่อีกฝ่ายกลับกระเด็นไปอย่างไกลเขายิ่งสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่พอตั้งสติได้เขารีบขอโทษและช่วยเก็บกวาดของที่ทำตกแต่เจ้าของบ้านกลับใช้ไม้ตีหัวเขาจนสลบเมื่อตื่นขึ้นมาเขาก็อยู่ในโรงพยาบาลและมีแผลที่หน้าผากขณะที่หมอกำลังทำแผลให้ตำรวจก็กำลังสอบสวนเขาอยู่ข้างๆตำรวจถามชื่อและวันเกิดของเขาเขาก็ตอบตามความจริงว่าชื่อซองแฮซองและเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แต่นั่นกลับทำให้ตำรวจโมโหเพราะถ้าเป็นเรื่องจริงเขาควรจะอายุสามสิบเอ็ดแล้วหลังทำแผลเสร็จตำรวจก็พาแฮซองไปที่โรงพักและถามชื่อและวันเกิดของเขาอีกครั้งแต่แฮซองก็ยังตอบเหมือนเดิมทำให้ตำรวจรู้สึกหงุดหงิดมากเขาบอกว่าถ้าเป็นข้อมูลเท็จแฮซองได้โดนทั้งข้อหาบุกรุกและให้การเท็จแน่แต่เมื่อตรวจสอบในฐานข้อมูลกลับพบว่าข้อมูลนั้นถูกต้องแต่ในฐานข้อมูลเขาถูกระบุว่าเสียชีวิตแล้วนั่นทำให้ตำรวจถึงกับไปไม่เป็นเขาขอเวลาไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมก่อนขณะที่แฮซองล้างหน้าในห้องน้ำเขาก็เห็นว่าแผลที่หน้าผากหายสนิทอย่างกับมี healing factor เขางงหนักกว่าเดิมระหว่างที่กำลังเดินออกจากห้องน้ำเขาเจอตำรวจคนหนึ่งที่ตกใจสุดๆเมื่อเห็นเขาเพราะจริงๆแล้วตำรวจคนนี้คือชินโฮบังเพื่อนสนิทสมัยมัธยมของแฮซองเพื่อนที่ควรจะตายไปแล้วเมื่อสิบสองปีก่อนจู่ๆก็มาโผล่อยู่ตรงหน้าเขาเขาคิดว่าโดนผีหลอกวิญญาณหลอนเข้าให้แล้วเขากลัวจนเยี่ยวแทบแตกเมื่อแฮซองเห็นป้ายชื่อของโฮบังเขาก็รู้ได้ทันทีว่าตำรวจนายนี้คือเพื่อนสนิทของเขาเขาจึงรีบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่โฮบังก็กลัวจนสลบเหมือดไปซะอย่างนั้น